ครับก็มา พบปะกับลุงทองเกษตรอินทรีย์ คือเก่าเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง เป็นวันที่หนึ่งของเดือน แล้วเนาะครับผม ลุงทองก็ติดธุระหลายเรื่องหลายอย่าง ลุงทองก็บ่ได้ลงมา มันหน้าเนาะครับนี่มาเบิ่งมันหน้ามื้อนี้ ลุงทองก็ถือโอกาสยามเช้าเนาะครับ ก่อนสิไปธุระเนาะครับผมลุงทองก็เลยสิได้มา อัปเดตมัน อีเหลืองหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ มันอีเหลืองหน่อย ก็ได้4 เดือนครึ่งแล้วครับพี่น้องนี่4 เดือนครึ่งแล้วเนาะ4 เดือนครึ่งแล้ว นะครับผม ก็ลุงทองก็ ว่าสิได้มาถอนเนาะพี่น้องมันหน้าเพิ่นก็เริ่มถอนกันแล้ว แต่ลุงทองยังติดธุระอยู่ ลุงทองก็จะมาโกยให้เบิ่งเนาะครับอีเหลืองหน่อย นี่ที่ลุงทองเคยได้ถ่ายทำลงไป หลายคลิปนะครับผม มันนี้ลุงทองก็จะมาเช็คเบิ่งหัว นะครับนี่ก็ประมาณนี้พี่น้องนี่ต้นเพิ่นก็สูงอยู่เมตรหนึ่ง นะครับเหลืองหน่อย ลุงทองก็สิมา โกยเบิ่งหัว ว่าเพิ่นมีหัวบอเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม มันลุงทองก็ห่างๆพี่น้อง กับเกิดบ่ค่อยดีปานใดมันแรงโพดเนาะพี่น้องเนาะฝนบ่ตกจ้าเทื่อนี่ เพิ่นลิ้นใส่ตั้งแต่ด้นๆแล้วแหละพี่น้อง นี่ครับหัว หัวดีอยู่พี่น้องหัวดีอยู่ เหลืองหน่อยเนาะ เหลืองหน่อยเพิ่นว่า หัวก็พอได้อยู่เด้อนี่ เนาะครับผม ลุงทองก็ฉีด ไอ้ฮอร์โมนเนาะครับผมปุ๋ย งามมักผลไม้ร่วม ลุงทองฉีดแค่นั้น เนาะครับบ่ได้ใส่อีหยังอีกเลย ปุ๋ยทางดินก็บ่ได้ใส่เนาะครับมีแต่ขี้ไก่อย่างเดียว เบิ่งแม่พี่น้องปะโถ สุดยอดเลยพี่น้อง เนาะครับผม พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมัน ราคาลงแห้งพี่น้องราคาลงแห้งปีนี้ ตั้งเขตบ้านของลุงทองนี่ ตอนนี้อยู่ที่2 บาทเด้อครับเด้อมันรวม เนาะครับอยู่ที่2 บาทจักสิเป็นจังไดไปอีกข้างหน้าเนาะครับจักสิลงไปอีกบ่กับบ่จักเนาะ บ้านพี่น้องเป็นจังไดเนาะมันรวมราคา พอได้บ่เนาะเนาะครับเนาะ ลุงทองก็จักสิขายทันหมู่เพื่อนบ่ดอก เนาะครับ ลุงทองก็ธุระก็จะเป็นหลาย เนาะครับผม คนคนเดียว ก็สู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะสู้กันไป ลุงทองก็จิกบไว้จะก่อน นะครับ ฝนก็บ่มีดอกครับพี่น้องก็ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นว่าฝนสิมาฝนสิมาเนาะ ครับผม ลุงทองก็รออยู่คือกันเนาะครับ รอให้เพิ่นตกมาใส่แหน่จักหน่อย คันบ่ตกกะบ่เป็นหยัง <laughs> กะสู้ๆ กันไปเนาะครับผม นี่ก็รู้สึกว่างามขึ้นอยู่พี่น้อง รู้สึกว่างามขึ้นเนาะครับเนาะ หลังจากที่ลุงทองฉีดพ่นไอ้น้ำหมักร่วมเนาะครับเนาะ น้ำหมักร่วมของเฮาก็มีกล้วยสุกเนาะครับ มะละกอสุก ฟักทองสุกเนาะครับผม หมักด้วย ลุงทองบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อครับ ลุงทองหมักด้วยจุลินทรีย์จับปลวกแทน แล้วก็เอา <coughs> อู้ไอพี่น้อง แป้งข้าวหมากผสมเนาะครับ ลุงทองเฮ็ดไว้ 15 มื้อ กะลุงทองก็เอามาฉีดพ่น ก็รู้สึกว่าดี ดีแฮงพี่น้อง ยอดมันก็งามครับผม นี่ยอดมันก็งาม รู้สึกว่าดี ดีแฮงพี่น้องนี่ ครับ ผสมกับแคลเซียมโบรอนเนาะครับเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นถืกกันดีเนาะครับ แดดกะส่องพี่น้อง อ่ะ กะประมาณส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ขอสวัสดีเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ